สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับเฮาคือเก่าครับมื้อนี้ครับบ่าวอีสาน 3ปอครับพี่น้องอยู่กับผมครับสร้างปอน นี่นะครับ สิเฮ็ดบั้งไฟน้อยครับมื้อนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ บั้งไฟน้อย4หุ่นนะครับพี่น้องครับ แต่สิติดลมไหมครับติดลมไหมน้ำ นะครับผม FC คอมเมนต์มาว่าเฮ็ดบั้งไฟน้อยติดลมให้เบิ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิ รอชมเลยครับมื้อนี้สิขึ้นหรือสิสู้นะครับ <laughs> หรือสิแตกนะครับ รอชมเลยครับนี่นะครับอุปกรณ์อันนี้มือเฮานะครับมือนี่ต้นสิเบิดแล้วนะครับ เฮ็ดบั้งไฟน้อย เฮ็ดบั้งไฟน้อยไว้บางกี่บักหลายนึงนะครับ เฮ็ดไปขายนะครับขายไปก็สิเบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้เหลือประมาณ30กว่าบั้งนึงนะครับ นี่ครับแผ่นสังกะสีไว้ถ้าติดท้ายมันตัดเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ดินเหนียวครับดินพ่น อันนี้มือนี่สูตร31นะครับผมเฮ็ดใส่มาดน้ำครับ31นี่ก็ คือเคยบอกแล้วล่ะครับถ้าสมมติว่าขี้เกียจเต็มถังนี่ถังหนึ่ง ก็ต่อทาน อีก3ถังนะครับ น้ำเฮาก็ใส่ ถังหนึ่งนะครับถ้าแม่นเฮ็ดนะครับเป็น31นะครับอ่ะมาเบิ่งเลยครับวิธีการตอกตอนแรกก็สิตอกก่อนนะครับตอกบั้งไฟเฮาก่อนเดี๋ยวจังสิไปตัดลมใส่นะครับ นะครับตอนแรกอะ ตัดแผ่นสังกะสีนะครับนี่พี่น้องเป็นกลมๆเลย งัดเลยครับ งัดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระแทกหน่อยนึง นี่นะครับ ต่อไปก็ ขี้ดินครับพี่น้อง ปึ๊บตอกลงไปใส่จังหน่อยนะ ตอกไปข้างนอก ตอกมาวัดไปดิ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ พอดีครับจำนี่ นี่นะครับ ใช้มือเลยครับ ป๊บป๊บป๊บ ตอกเลยครับตอกเลยตอกเลย นะครับเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ มือเขา ใส่เต็มแล้วนะครับ จงไว้ประมาณเส้นหนึ่งครับ บานี้ นี่ขีดินพ่นเขาเลย ทีนี้เขาตอกใส่เลยครับ ลงไป ว้าย <laughs> พูดอะไรพี่น้อง
ยังนะครับอันนี้
สร้างปิ่งครับสร้างปิ่งสร้างปิ่งเกียร์ไก่ครับ
ยัง เกียร์ไก่ครับ
ว่าตามคำเรียกร้องครับสร้างปิ่ง
ส่วนสีแล้วแต่ละมือครับโอ้ไก่เป็นพัน
ตามคำเรียกร้องครับอยากให้เฮ็ดบั้งไฟติดลมนะ จัดไปครับบัดนี้สิได้ยุ่มครับบัดนี้ ไปยุ่มครับไปยุ่มไป ตามจริงบ่ยุ่มก็ได้หรอกครับเพราะว่ามืออันนี้เขาเจาะหูเขาหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ให้มือมันไหมไล่ไปเลยเพราะว่ามันเป็นมือขวามือแห้งครับ แต่ว่า ย่านคือจังขี้ดินพ่นคุไปนั่นแหละยุ่มไปซื่อๆปึ๊บ
ยุ่มรัดดินพ่นไป
เนี่ย
อย่ามันสูออก
แล้วครับ นี่นะครับ ไปจอหูครับไปเนี่ย จอหูพี่น้องจอหู
เฮ็ดจะได้ก็สร้างกว่านี่
นี่นะครับ ดอกสะฟันเท่านี้ละ
จักมินนี่
บ่รู้วะ <laughs> จักมินวะ
เฮ้ย
จักมินนี่
หน่อยๆซ้ำซี่รถบ่นี่
ซ้ำสี่รถนี่แหละซ้ำไอ้ลูกชิ้นนี่ไหม
ซ้ำซี่รถเนาะ หวยมึงคือหันมาทางกูล่ะ โอ้ยทบเกียร์เลยบ่ว่าจะติดเชียง
เฮ้ย บ่หมุนเอานี่พี่น้อง
ว่ามันจะติดจ่อเอาทบเกียร์ไว้
นี่หมุนเข้าเลยนี่
ขวดเอาได้ซื่อนี่ จ่อเข้าไปซ้ำใดบัด
เดี๋ยวจอเขาแน่นอนครับ
จ่อกับพ่อมือกับพ่อ
แม่น จอเขาหอดมือประมาณ
พอเส้นบน
ถ้ามันหอดมือแล้วบ่หอดเส้นครับ
หอดมือแล้วเศร้าเลย
แม่นครับ สิประมาณ เกือบเส้นหนึ่งแหละครับนี่นะครับมาเบิ่งนี่มาเบิ่ง
มือตัวนี้
พี่น้อง นี่นะครับเขาประมาณนี้เพราะว่าขี้ดินสิประมาณนี้นะครับ มือเขาประมาณนี้เท่านี้แหละครับ มือแห้งมันสิไหม้ล่ามขึ้นไป มานี่ผมสิพาไปเฮ็ดลมมาเนี่ย นี่ครับลมเฮา หาลมครับ
ไม่ปาดพมันแม่เด้อหมห่านี่
โรงงานครับมันทิ่มแล้วครับอันนี้เสือกเฮา
อารมณ์เก่าต้องใส่แบบไหน
เสือกต้องใส่เสือกอันนี้นะครับ
เสือกไฟ
ถ้าไปเอาอันเสือกเขียวแข็งๆแล้วก็หรือฟางนะสันมันบ่อ่อนครับมันบ่กลางมันต้องเป็นเสือกไฟแม่นบ่
เป็นเสือกไฟที่ห้อง ยัดอัน
ยากเบ็ดนะครับ
ยัดไอ้โมแมน อันนี้เสือกไฟอันนั้นมันยัดเบ็ดอันเสือกไนลอนดิ
อันนี้แฮ่บ่เนี่ย
อันนี้เสือกเป็นเสือกไฟที่ห้อง ยัดใส่หนวดกุ้งแล้วก็ท่าเก่านะครับ
นี่ครับต้องใส่เสือกอันนี้มันจังสีกลางนะครับลม นี่นะครับหลังจากมัดแล้วครับพี่น้องครับ ดึงนะสิดึงให้มัน ปลายมันจุ่มมาหากันครับ นี่ ก็มัดแล้วครับ นี่นะครับ ได้แล้วลมเฮา <laughs> สี่มุมครับบาดนี้เอาไปมัดใส่หาง
มัดสีมุมเลย
นี่นะครับมาติดใส่หางก่อนนะครับ นี่เตรียมดำพันเลย ติดใส่ทางที่เฮาสิมัดใส่บังนี่นะครับอันนี้เฮาติดกระดาษเหลี่ยมไว้เพื่อผมเสียวยางพันเพื่อบ่ให้ยางมันห่อนเร็วนะครับ กันยางขาดก่อน อันนี้พับลมพี่น้อง ปึ๊บทางเงาไป พับเข้ามา ปึ๊บอันนี้ก็บ่มีสูตรเด้ <laughs> อันนี้ก็บ่มีสูตรพี่น้อง พับไปโหลดนะครับ <coughs> ปึ๊บนี่นะครับประมาณนี้นะครับ กระพันเชือกไป นี่นะครับ เอากระดาษมาห้องลมแหน่จังน้อย พันครับพัน
พันโอ้แต่ว่าเอาลมมาทับใส่ฟังหาง
แมน
แล้วเอากระดาษหุ้มไว้
พันอ้อมมันไปครับ ปึ๊บ เข้ากับพันมาสิครับ ปึ๊บแล้วก็เอายางมาเขาล่องนะครับ นี่นะครับ ยามมันไฟสู้ใส่ยางก็จะขาด ยางก็สิไม่ออกก็สิดีดล่มครับ นี่นะครับ
เรียบร้อย
แต่ว่าคือบางงามแต่ว่า <laughs> แล้วนะครับผม
ครับราคา2 บาท
<laughs> 2 บาท <laughs> ไปสิจุดบาทเนี่ยครับพี่น้อง จุดมาครับแต่ว่ามีหางเครื่องก่อน อันนี้ครับเพชรขายเลยกี่ <laughs> หางเครื่องก่อนนะครับ ไปครับไป สวด
จุดมับ
จุดกักครับ อ่ะ
ต่อไป
เบิ่งของแท้ครับบัดนี้ตามคำเรียกร้องครับพี่น้อง เดี๋ยว เริ่มแล้ว ไป ขึ้นเนิบเนิบ ดีดบ่ เฮ้ยลมออกแล้วกลางวะกลางไหมยังบ่ดีดครับ
กลางแล้วนี่ครับนี่
ยังบ่กลางคักตัวหันเหรอ
กลางก็บ่กลางครับก็ได้
<laughs> โอ้ย
นี่ครับนี่
จังไปตีจังไหน
กลางครับ โอ้พอล่างๆนี่
กลางแล้วนะครับ
ครับนี่ครับ
โอ้ยมันกลางบ่คักเนาะ
นะครับ
เวิร์ด ไปทางนอนครับ สงสัย ตกครับ โอ้สงสัยมือมันซุ่มมันเลยคอยเนาะ ปลาอยู่มันคือขืนอ่อนแท้ว่ะ ปลาอยู่มือมันซุ่มครับพี่น้องครับ มาทานเลยครับพี่น้องครับ <laughs> แจ๋วครับเอาพี่น้องกันคลิปหน้าที่เฮ็ดหยังกันรอติดตามอีกนะครับพี่น้องคลิปนี้กันจัดให้ตามคำขอนะครับพี่น้องขึ้นได้ประมาณสักนี้นะครับคลิปหน้าครับพบกันไหมครับอยู่ดีไม่แห้งกับพวกเราครับพี่น้องครับขอบคุณครับ